ที่เรามาก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครอย่าง Anaxa ทุกคนเนาะก็บิวผมประมาณนี้ทุกคนเนาะยังไม่ได้สุดมากเพราะว่าอ่า Anaxa ผมผมเล่นเป็นสาย sup มาดิไม่ให้เป็นสาย damage ล้วนเนาะถ้าเป็น damage ล้วนมันจะแบบประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกับร้อยร้อยร้อยยี่สิบนะทุกคนเนาะ speed ผมหาอีกสองจะได้เป็นร้อยห้าเอ็ดจะได้วน turn ได้หลายรอบ อ่าจะไปดู light cone ทุกคนเนาะ Anaxa เออก่อนจะไปดู light cone Anaxa มีสองสายทุกคนเป็นสาย sup เฮอร์ต้าคือไม่ได้ปั้นอะไรมากเอามาแค่แปะจุดอ่อนเฉยๆให้เฮอร์ต้ายิงแรงทุกคนเนาะกับอีกสายหนึ่งคือสาย damage ก็คือปั้นอัตรา crit damage crit แล้วก็ speed จะไม่ได้สูงมากแต่จะแรงมากทุกคนประมาณนั้นนะสองสาย วิวผมเป็นสาย sup ทุกคนเนาะก็บิวประมาณนี้ ยังไม่สุดมากนะยังไม่สุดมาก ต่อไปเป็น light cone ทุกคนเนาะ light cone แน่นอนดีสุดประจำตัวเราลงมาสำหรับผมห้าดาวก็จะเป็นของเฮอร์ต้าทุกคนเนาะเฮอร์ต้าห้าดาวซึ่งผมไม่มีแต่สิ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นแจกฟรีทุกคนเนาะอันนี้ก็จะแบบถ้าเกิดศัตรูยิ่งแปะโดนแบบสถานะที่อ่อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำ damage มากขึ้นเท่านั้นส่วนที่ผมใช้สามดาวนี้ผมมา sup ทุกคนนะเพราะว่ามันปล่อย skill ต่อสู้แล้วมันได้ฟื้นฟูพลังงานสิบสองหน่วยของเลยมาใช้ทุกคนประมาณนั้นต่อไปที่ทุกคนเนาะผมจะอ่านให้ฟังเลยกันอันนี้ก็คือตีปกติได้พลังงานเพิ่มขึ้นสิบหน่วยทุกคนเนาะแต่ถ้าเกิดศัตรูไม่ติดสถานะเผยเผยแก่นแท้สถานะเผยแก่นแท้คืออะไรคือสถานะที่ศัตรูติดจุดอ่อนห้าจุดอ่อนขึ้นไปจะเป็นสถานะเผยแก่นแท้ของ Anaxa เนาะถ้าศัตรูไม่ติดก็จะฟื้นฟูพลังงานสามสิบหน่วยทันทีคือเจ๋งมากทุกคนทุกๆจุดอ่อนที่ Anaxa แปะเนาะจะทำให้ def ของเป้าหมายลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดเจ็ดจุดก็ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดลด def ศัตรูยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เยอะมากทุกคนต่อไปนี่คือจะเกิดเอฟเฟกต์ต่อไปนี้หนึ่งอย่างทุกคนเนาะถ้าเกิดปัญญาในทีมของฝ่ายเราหนึ่งตัว damage critical Anaxa เพิ่มขึ้นต่อที่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสองตัวขึ้นไปทั้งทีมทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะโคตรเจ๋งเทคนิคก็คือทำให้ศัตรูหวาดกลัวแล้ววิ่งหนีแล้วก็อาเมื่อ Anaxa ปล่อยใช่ไหมแล้วก็ยิงใส่ศัตรูมันจะแปะจุดอ่อนของคนที่ยิงไปใส่ศัตรูคนนั้นสมมติ ผมกดหวาดกลัวใส่ศัตรูแล้วผมเอาเฮอร์ต้ายิงที่จะเป็นจุดอ่อนน้ำแข็งคนเนาะประมาณนั้นที่ปกติไม่มีอะไรพรสวรรค์เนาะพรสวรรค์ก็คือ Anaxa การโจมตีทุกอย่างของ Anaxa คนทั้งโจมตีปกติ skill ulti จะสุ่มแปะจุดอ่อนหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น ulti มันจะแปะห้ามันจะแปะไม่แปะห้า ulti จะแปะหมดอยู่แล้วส่วนไอ้ skill ผมจะอธิบายตาม skill ของมันมันจะบอกอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมีจุดอ่อนอย่างน้อยห้าอันทุกคนเราจะติดสถานะเผยแก่นแท้ทำให้ Anaxa สร้าง damage แรงขึ้นแล้วก็จะเบิ้ล skill ต่อสู้ฟรีหนึ่งครั้งทุกคนประมาณนั้น skill ต่อสู้ก็โจมตีสี่ครั้งทุกคนเนาะมันแล้วก็การโจมตีสี่ครั้งเนี้ยมันจะไปสุ่มลงศัตรูบนสนามอะสมมติทุกคนเล็งตรงกลางตรงกลางติดสถานะแบบแปะจุดอ่อนแล้วใช่ไหมมันจะไปสุ่มลงตัวอื่นที่ยังไม่โดนแปะสถานะจุดอ่อนคนเนาะเป็นการกระจายเป็นการแชร์กันแล้วถ้าเกิดศัตรูยิ่งเยอะทุกคนยิ่งแรงเนาะเพราะว่ามันมีแบบด้านล่างนี้ศัตรูเป้าหมายทุกๆหนึ่งตัวที่สามารถโจมตีได้ในการต่อสู้ทำให้ damage ของ skill ต่อสู้นี้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบอะไร เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะคือดีมากแล้วมันจะสุ่มยิงใส่ศัตรูที่ไม่โดนไม่เคยโดน skill นี้มาก่อนเอาไว้แปะจุดแปะจุดอ่อนหลายๆตัวทุกคนเนาะประมาณนั้น ulti ก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะระเหิดระเหิดคืออะไรคือการแปะจุดอ่อนทุกธาตุใส่ศัตรูทุกคนเนาะกายภาพไฟไฟฟ้าน้ำแข็งลมควอนตัมจินตภาพคือแปะหมดเลยประมาณนี้คนเนาะสำหรับ Anaxa ที่แกจะเติบโตไปอัตราคิกับอ่าเบิร์ดลมประมาณนั้นอีกทุกคนนั่นอยู่แล้วว่าดีสุดคือลมเซตลมทุกคนเนาะ ถ้าเกิดเป็นสาย damage อ่า น่าจะใช้เป็นเซตควอนตัมมากกว่าเป็นสี่ควอนตัมซึ่งผมมีอยู่แต่ผมไม่ไม่ไม่ได้ใช้นะเซตสี่ควอนตัมแล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นไอ้เนี้ยสองอันเนี้ย ประมาณนั้นผมว่ามีอยู่ว่าเซตที่ผมมีอยู่ผมผมไปหาได้ปานได้ตัวเราแต่ผมได้เป็นสาย sup ประมาณนั้นซึ่งวันนี้ผมให้ดูสาย sup ก็เป็นเซตลมทั้งสี่ลมหาความเร็วอัตรา crit attack ทุกคนสามอันนี้มาเลยผมใช้เป็นประมาณนี้อันนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นอัตรา crit damage crit ได้ทุกคนเนาะ ประมาณนั้นทุกคนผมเอาไว้ใส่เพราะว่ารุ่นที่มันติด crit จะแรงขึ้นมานิดนึงทุกคนเนาะ ประมาณนี้ attack ก็ฟื้นพลังงานอันนี้ผมกำลังรีหาอยู่ผมอยากหาเป็นไอ เรียกว่าอะไรนะ speed สองจะได้เป็นความเร็วร้อยห้าเอ็ดจะได้พอดีพอดีทุกคนเนาะอีดูรอนทุกคนเนาะอ่าผมแนะนำว่าให้สุดแค่ อี สองคือคงสุดละสับไอสับอนักซานะ แต่ถ้า พี หกก็คือ damage แรงเวอร์เลยแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดงบไม่เยอะมากอ่ะ อี หนึ่ง อี สองกำลังดีทุกคนเนาะ อี หนึ่งก็ยิง skill รอบแรกจะฟื้นฟูแต้ม skill แล้วก็ลด def เป้าหมาย สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn โกงมากไออีดูรอนสองก็เพิ่มต้านทานมอนทุกตัวบนสนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะเจ๋งมากมอนที่ติดเพิ่มจุดอ่อนนะก็คงไปไปเล่นดีกว่าทุกคนเนาะผมว่าจะไปเล่นในไอเฮ้ยก่อนเล่น แนะนำทีมก่อนแล้วค่อยเล่นทุกคนเนาะก็ไปแนะนำทีมก่อน ทุกคนตัวอย่างนักซาคือตรงๆนะพี่แก ไปได้ทุกทีมไฟไฟได้ถึงแม้น้องจะแปะไฟได้ก็ตามไปกับแรปป้ายิ่งดีเลยแต่ต้องถอดตัวฮิวออกนะทุกคนนะแรปป้ายิ่งดีเลยคือจะแปะจุดอ่อนทุกจุดอ่อนให้แรปป้าเก็บ stack ง่ายไอ้เก็บ stack break ง่ายทุกคนเนาะดีมากคาบก้าได้ถ้าในอนาคตปรับมากูจะโกงมาก แน่นอนทุกคนอ่าเมย์อะเล่นเมย์ได้อยู่แล้วถ้าเกิดเป็น อี สอง นี่อนักซาไปใส่คืออย่างโกง ulti อย่างบ่อยเพราะว่าพี่แกตีเร็วแล้วก็แปะสถานะบ่อยอ่าน้องแคสน้องแคสผมว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่อนักซาไปได้นะไปได้ไปช่วยแปะจุดอ่อนให้น้องทุกคนเนาะไปช่วยลด def ได้ เซรีไปได้ทุกคนคือพี่แกไปได้หมดอ่ะอ่ะ ไปได้เพจไปได้ดรเรโชไปได้ทุกคนคือไปได้หมดคือพี่แกไปได้ทุกทีมเนาะแต่ดีสุดกับสำหรับเฮอร์ต้าเนาะแล้วพี่แกจะมาแก้ปัญหาเฮอร์ต้าตอนแบบเฮอร์ต้ามีมุมมองหนึ่งหนึ่งถึงสองตัวสามตัวแล้วเฮอร์ต้าจะเคลียร์แบบไม่ได้สุดมากเพราะว่าได้เป็นตัวเคลียร์มอนหมู่ใช่ไหมอนักซาจะมาช่วยแบบเพิ่มเรื่อง damage เพิ่มเรื่องทำให้แบบเคลียร์มอนง่ายทุกคนเนาะถ้าเกิดอนักซากับเฮอร์ต้านะคือดีมากแล้วทำให้ ulti เฮอร์ต้ากับ ulti ชิปปี้มาไปด้วยทีนี้เลยเข้ากันสุดทุกคนเนาะก็ประมาณนี้สำหรับทีมเนาะ ไปกับใครได้บ้างไปได้กับ ดี พี เอส ทุกตัวแต่จะเก่งที่สุดตอนอยู่กับอ่าเฮอร์ต้าทุกคนเนาะ พี่แกมีทีมที่เป็น ดี พี เอส อยู่ซึ่งผมจำไม่ได้ละจะเป็นทีม damage ของพี่แกซึ่งอันนั้นก็โกงคนเนาะแต่ผมไม่เล่นรอบนี้นะเอออนักซา อ่าซันเดย์ทิปปี้แล้วก็หัวใช่สี่คนนี้เป็นทีม damage ของอนักซา ประมาณนั้นแต่ตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอนักซา sup มากกว่าเนาะผมพูดซ้ำหลายรอบแล้วนะก็ไปดูดีกว่าเนาะก็จะมาเล่นใน simulate ใช่ simulate เป็น simulate ในอะไรสักอย่างนึงมันยากๆเออจำชื่อไม่ได้ก็ไปดูกันผมขอตัดมาตรงที่สิบแปดเลยแล้วกันเพราะว่าผมเล่นมาแล้วนะ ทีมนี้คือมัน damage เยอะทุกคนแต่มันไม่มีการป้องกันเลยจริงๆนะทีนี้เนี่ยแปะวัดก็ไปแล้วก็แปะจุดอ่อนไปทุกคนจุดอ่อนน้ำแข็งสตูดิโอโดนแปะแน่นอนจุดอ่อนน้ำแข็ง เดี๋ยวทุกคนแปะละแปะจุดน้ำแข็งไปละ ทีมนี้คือแรงแต่ไร้การป้องกันทุกคนจริงๆนะคือทีมตัวนี้คือแบบบางแบบบางกรอบเลย อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้แรงโอ้แรงจริงนะเนี่ย แล้วนักซาผมเป็นสายซับทุกคนพลังงานจะมาเร็วมาก คือ turn หนึ่งได้พลังงานเต็มแล้วอ่ะเออจริงนะผมใส่ฟื้นพลังงานแบบจ๋าๆเลย turn หนึ่งก็ได้พลังงานชัวร์ๆการันตีทุกคนไม่ต้องห่วงเลย ข้าจะขี้มูแน่ เปิดไป แปะแปะแปะ ไป นักซายิงครับทุกคนดูพลังงานจะเต็มละ เร็วมากเร็วจริงนี่เร็วจริง ไปยิงไป เบิ้ลชัวร์มาละบอดเบิ้ลทุกคนบอดเบิ้ลอยู่แล้วใช่ไหมปล่อยตัวไป ทีมนี้ทุกคนแนะนำมาทีมนี้คือจะเก่งถ้าเกิดเราได้มือเก่งมากทีนี้อนักซานะนี่กับได้แบบได้มือเก่ง ว่าอนักซาสามารถขัดศัตรูได้ขึ้นกับเรือด้วยเนาะทำให้ศัตรูแบบไม่ออก skill อะประมาณนั้น โกงนะพวกพี่แกโกงนะอนักซาอนักซาซอรัสเนี่ย ไป ได้ยิงฟรีด้วยคนเนาะจาก skill พี่แกนะได้ยิงฟรีครับ ยิงฟรีรอบหนึ่ง นะครับพี่อนักซา ยิงฟรีพุ่มพลังงานจะเต็มไหมไหม รอบต่อไปยิงปุ๊บพลังงานเต็มแล้วก็ ulti ต่อเลยโกงผ่านไหนคุณดูดิ โคตรขี้โม้พี่แก ไป ยัสไป ผมเล่นสายฟื้นพลังงานได้มั้งมันเลยโกงผมเนาะอนักซา โกงไปเลยกลายเป็นโกงไปเลยอะ แต่มันตีแรงนะไม่รู้จะตายหรือเปล่าตีแรงจริงก็แหละ แรงแรงจริงแรงมาก อยากกินสโลชักซาเกน เมื่อกี้มันตีห้าพันเลยนะสองรอบอะนักซาหน้าตายเลยถ้าจะโดนนะ บุยาซารินนะ โอเค เราให้นักซาเข้าเถื่อนทุกคนบริเวณบันไลอ่ะประตูคือแบบไม่ได้ขยับไปแน่ โอ้ อื้อหือฝันประหลาดเลย หน้าตายใช่ไหมว่าหน้าตายเพราะว่าหลัวชาอันตีไปแล้วด้วย จะได้ฮิวอยู่ไม่เป็นไร ขอไปครับ ฮิปปี้สวยนะฮิปปี้สวย ชิปะซึ น่าจะเร่งขึ้นมาแล้วมั้งใช่ ฮิวก่อนแล้วกัน ทำไมนักษาแล้วกัน รอตีพี่แกมา เออ น่าจะตัดโคตรแรงโอ้โหจะตายล้างสารนั่นเลยครับพี่ด่วนๆน่าเลือดพออยู่ผมเล่นเป็นสาย damage นะผมเป็นสาย damage เป็นนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ได้เป็น damage จ๋านะ ใช่ปะ ไปจวดห้าอันนั้นมันแปะหมดแล้วทั้งสนามเรียบร้อยแล้วไปโดนโคตรแรงยิงสองรอบทวนรอบต่อไปพลังงานเต็มละโกงมากโกงจริง ยิงไป ต่อมาก็ไม่ตายทุกคนต่อมาไม่ตายเพราะว่าเลือดเต็มละ เกือบตาย เลือดเกือบเต็มโอเคสวยฟื้นพลังงานมาสวยครับ ชิปัสสึ โอเคเลือดเต็ม เลือดเต็มใช่ไหมต้ารอดใช่ไหมโอเครอด โอเคเลือดเต็มแบ้สวยครับ ฟื้นแต้มสวยเฮต้าไป ผมตัดไปตอนมอนตีตายแล้วผมเพราะว่าพูดเยอะเกินไปแล้วผมตัดไปตอนมอนตายแล้วกันจะได้แบบ คลิปไม่ยาวมากประมาณ เฮ้ยทุกคนแล้วแล้วมันตีหมดเลย โอ้ย ทีมที่ไม่เน้นการป้องกันเน้น damage การป้องกันที่สุดคือการโจมตี แล้วมันตีตายเลย โอ้ดีโมดี อันนี้เหรอ อันนี้เหรอเนี่ยใช้เนี่ยเนี่ยปีดีสุกใช้เหรออันเนี้ยของเฮต้าผมไม่รู้นะผมผมเอาปีดีสุกออกไปหมดแล้วอ่ะ บุงว่าปีดีสุกไปหมดแล้ว รับเลย เลือกบอลให้จะไปเชิญนะเอานี่กูที่ไหน อ่าสำนัก เอา น่าจำเอาดีมาดิน่าจำในราชาปฏิปักษ์นิคดอ อยากเจอมานานแล้วตัวเนี้ยทีมันนักซ่า ไปสู่เซ็นสภาพเอาดิเสริมพลังพอไปเลยสองสามสี่ห้า บาทครับ ตาช่างทุกคนเนาะ ตาช่างทุกคนเนาะโอเคเป็นการพูดที่แบบโหดมากอะ เหมยนี่ขายวัตถุหายากปะเขาขายสมการสมการขายสมการ โอเคไปเลยครับปล่อยเลยไป เฮต้าจังมีอะไรขายไหมครับ โอ้ชุด จุดอ่อนต้องทุกคนจุดอ่อนเรามีพี่นักษาพี่นักษา ไม่ต้องห่วงเธอพี่แกห่วงอยู่แล้ว ไม่พอ อ่ะ ไป จัดไป โอเค เหลือยี่สิบเอ็ดบาทซะด้วย ทางสร้าง damage อันนี้มาแล้วกัน ว่าเราตอนเช้าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะฟื้นแต้มดีกว่า action เราฟื้นแต้มดีกว่า แต้มเราได้ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเหลือสิไม่เหลือเฉย แต้มเราจะได้ไม่เหลือว่าแต่เฮก นี่คือ ข้ามาเพื่อต่อรอง เอาพี่เกตยิงมันก็ได้เพราะว่าเป็นลมไป จะได้แปะหลายจุดอ่อนของเราพี่ก็ได้ชิวๆสบายๆโคตรแรงอ่ะสองร้อยยี่สิบล้านมั้ง ตีมาโอ้โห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  คำดาบ โอ้โห ฮิวแบบไม่มีก็โห อันนี้เกินไปพี่อันนี้เกินไป คือทุกคนต้องเลือดเต็มเลยนะไม่งั้นตายนะทีนี้จริงๆบางมากทีมโคตรบางอ่ะ ไป แล้วแปะหมดนะต้องเจ็บนะบอกไว้ก่อนแปะหมดเลย ยิงไป ยิงเลยพี่ ยิงก็แต้มพอทุกคน แล้วพี่เกดเจ็บบอลสบายเพราะมันแปะแบบแปะค่อนข้างรัวแล้วแต้มออกรัวเพราะว่า ซีน action แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คือมัน action เร็วไม่ใช่เร็วมันแบบมันเร็วกว่ามอนอะแล้วมัน action เรื่อยๆอะมันเลยโกงเว้ย เนี่ยจริงๆเจ็ดล้านอ่ะยิงซ้ำไป ulti โอ้ ulti ไปละ ulti ไปอีกอ่ะ ไปเบรกด้วยอ่ะเต็มที่อ่ะพี่อ่ะเร่ง action เลยขึ้นมา ยิงแบบ ยิงไปล้านหกอีกทีนึง พลังงานเกือบเต็มทุกคน ทิปปี้ยังไม่ได้แปะ ulti ประตูดูดีดูดู buff ดูดี buff ฝั่งดูหัวมันดูดี buff ดูดี buff เต็มหัว ทุกคนพลังงานเต็มแล้วอืมพลังงานเต็มแล้ว ชิปะซึคือมันไม่ได้ขยับเลยจริงนะอนักซากับเฮอร์ต้าด้วยกันนี่คือแบบอนักซาเฮอร์ต้าทิปปี้มันคือบอสระเบิดอ่ะอันนี้นะคือบอสระเบิดอ่ะไม่ได้เล่นทุกคนยัสไปยิงไปเฮอร์ต้าจริงก็น่าปิดได้ผมว่าน่าปิดได้เลยผมเก็บไว้ดีกว่าไม่ยังไม่ยังไม่มีใครตายแล้วเหรอโอเคงั้นก็ไม่ไม่ต้องกักเอาก็ได้ยิงให้ตายเลยนะตีมาโอ้โหฮิวมาตัวช้าต้องฮิวนะเราจะจิ้มมาใช่ไหมเราจะจิ้มมาทีนึงจิ้มหมูมาเฮอร์ต้าเพิ่งติรอก่อนอ่ะเจ๊จัดเลยเจ๊จัดเลยเจ๊จัดเต็มที่เลยอนักซาอีผมว่ามันนะวันนี้มันน่าจะร้องอะไรแบบเออเคาะไปยิงไปฮิวมาอันตีไปต่อครับหมูยาไซบินไปทิปปี้แอคชั่นอีกอนักซาขึ้นมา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 ลำก่อนอย่าเพิ่งไปพี่พี่มาอยู่กับผมก่อนพี่ผมผมผมกลัวพี่ไปอ่ะพี่อยู่กับผมก่อนแปะจุอ่อนทุกตัวบนสนามแล้วอนักซาอ่ะเฮอร์ต้าอีก่อนอันติก่อนแล้วค่อยอนักซาอีจะแรงมากดูดูความแรงที่นี่อนักซาไปได้เบิ้ลอ่ะเบิ้ลไปครับพี่เบิ้ลไปได้ action ด้วยเพราะว่าได้ buff จากแรกไปพลังงานเต็มไม่ควรเธอเร็วได้เลยพลังงานเต็มจบเลยยัดไปให้แต้มได้แต้มเพิ่มด้วยใช่ปะปกติได้แต้มเพิ่มใช่แต่แต่ไม่ได้นะเราเดี๋ยวต้องตีไม่ได้อะตีไม่ได้พี่แต้มหมดแล้วเนี่ยเฮอร์ต้ามาก่อนหนูเฮอร์ต้ามาก่อนแต้มไม่ฟื้นแล้วหนูเอาแต้มฟื้นแล้วเอาตายเลยวะเนี่ยตายเลยวะเนี่ยเฮอร์ต้าโอ้โหตายเลยหมดกันลูกพี่ผมฮะ action นำมอนเหรอ no เอ้ยอยู่ก่อนพี่ชายอาฮิวมาครับตัวชาเจ๋งครับเออ action นำมอนเฉยเลยทุกคนหน้าหน้าพอเบรกได้เลย action นำมอนอ่าแต่ action มันมาไงมาเต็มที่เลยไงแล้วหัวชาเราฮิวไง action ต่อเนื่องติดฟื้นพลังงานติดฟื้นแต้ม skill สิสวยเฮอร์ต้าพื้นติเฮอร์ต้าพื้นติเฮอร์ต้าหนูกักไว้ก่อนนะไปยัดเต็มที่เลยไปเจอทั้งหมดสวยครับโอเคอันตีไปต่อชิปะซื้อสวยแผนแผนล้านสามไปอันนี้คือยากสุดคนยากสุดในหมวดนี้แล้วอูทีมนี้โหดมากเลยนะโหดจริงนี่โหดจริงไปนักสาพลังงานน่าจะเกือบเต็มผมว่าเต็มอูเกือบเต็มเลยเยอะมากพี่ชายยัสไปไปโอเคน่าจะไม่ตายน่าเกือบตายโอ้โหตายหมดเลยแต่ฟื้นได้ก็มีแคสเฮ้ยสวยนะสวยนะสวยนะมีแคสช่วยเออ ไหวไหมเนี่ยทีม น่าลองเหมือนกันจะไหวหรือเปล่าถ้าผมก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ก็อาจอาจจะไหวนะเนี่ยจริง เฮอร์ต้าไปก่อนเฮอร์ต้าไปก่อนนะเพราะว่ามันยิงเล็กไปที่เฮอร์ต้าจริง ลองดูแล้วกันถ้าไหวที่ผมหานะจริง แต่นักซาทำเป็นที่ได้ พี่แอมนักซาซอรัสเราอ่ะ อืม ไม่ยิงไม่หยุดไงไม่ยิงไม่หยุดยังไง ยัดไปโอ้แรงจริง โหตายนะบอสตายจริงนะเนี่ย ตายเลย สิบล้าน คนก็ประมาณนี้สำหรับอนักษาศาสตราจารย์เราโกงมากผมว่าทุกคนควรเปิดไปตัวนะ อนาคตอาจจะมีตัวไม่ไม่ไม่อาจจะมีเล่นกับดีพีตื่นน่าได้คนจริงนะแต่ตอนนี้คือทีมเฮอร์ต้ามัน full แล้วไงทีมมาเนี่ยคือ full แล้วคนนั้นก็ ตอนนี้ในการสับอ่าอนักษาคนนะโกงมากควรเปิดเพราะว่าปัจจุบันทุกท่าลด def ได้ทำ damage เองได้ด้วยแถม skill เบิ้ลให้อีกปั๊มพลังงานให้เพื่อนได้ด้วยคือปั๊มพลังงานให้เพื่อนคือเฉพาะตัวเฮอร์ต้ากับฮิปปี้นะคือ skill ออกบ่อยทุกคนนะพลังงานเลยปั๊มเร็วพลังงานตัวเองก็ฟื้นเร็วด้วยถ้าเกิดใส่แบบเซฟฟื้นฟูทุกคนนะก็โกงมากทุกคนนะสัตว์อาจารย์ก็ไปท่านคนบ๊ายบายครับผม